สวัสดีครับ เมื่อคืนวันฮาโลวีน เจอผีหลอกกันปะ <laughs> ถ้ายังไม่เจอผีหลอกเดี๋ยวมาเจอผีเปรตคลิปนี้นะครับ เรายังอยู่กันที่วัดป่าหลักร้อยจังหวัดโคราชนะครับ คลิปวัดป่าหลักร้อยซีรีส์นี้นะครับ ก็จะมีหลายคลิปหน่อย เพราะว่าถ่ายแบบละเอียดมาให้ดูกันเลย ไปมาตั้งหลายครั้งไม่เคยเดินทั่ววัดเลยนะครับ อ่ะ ไม่เสียเวลาดีกว่า ไปติดตามชมเปรตวัดป่าหลักร้อยกันได้เลยครับ อ๋อ เพิ่งลงคลิปราศีเกิดเนาะ นี่ปีชวด ปีชวด โอ้โห หนูยักษ์ นี่หนูเหรอเนี่ย นึกว่าปีกุลนั่น หนูยักษ์ตัวใหญ่มาก ปีชวด นี่ปีกุล ปีกุล โอ้ ทางนี้เรามาหลายครั้งเรายังไม่เคยมาเลยทุกคน เพิ่งจะรู้ว่าที่นี่มีเนี่ย แดนสวรรค์ด้วย ตายละ มาแล้วไม่เคยมาเลย เนี่ยแดนสวรรค์ ไป ไปไปไป เดินขึ้นบันไดก่อน มาคนเดียวด้วย แดนสวรรค์ ในแดนสวรรค์นี่ก็จะเป็นมีเทพนะครับ ทั้งหมดเป็นเทพทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่คือหลวงปู่สุขนะครับ หลวงปู่สุขชัยนาท หลวงพ่อปานวัดบางโคนม เนี่ยมีเกจิอาจารย์ชื่อดังทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วรอบๆนี่ก็จะเป็นเทพ หลังจากมาคราวนี้นะครับ คงจะอีกสักพักหนึ่งจะได้มาที่วัดป่าหลักร้อย ชื่อว่าวัดป่าหลักร้อยแล้วก็ควรจะมาให้ครบร้อยครั้งอะเนาะ <laughs> นี่ด้านในมีพระพุทธรูปให้ขึ้นมากราบไหว้กันนะครับ เราไม่เคยมาที่นี่เลยครับ สวยสวยสวยจังเลย เย็นด้วยนะครับ ระหว่างที่กำลังจะเดินกลับไปเพื่อเข้าแดนนรกนะครับ ก็มาสะดุดตากับนี่ ใครเกิดปีวอกบ้าง ปีวอกปีลิง ดูหน้าปีวอกที่นี่ซะก่อน <laughs> ลิงที่นี่น่าทะเลนมากอะปีวอกกันดูดิ โอ้ย ลิงหน้าทะเลนมากอะโอ้ย ชอบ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 ปีวอก โอ้ยท่าทางสดจริงๆเลยหน้าทะเลนมากเอาละทุกคนถึงละ อุทยานการศึกษาวัดป่าหลักร้อย ข้างในนี้มีแดนนรกอยู่ น่าน่าจะเป็นเปรตผู้ชาย แต่น่ากลัวทั้งคู่ นี่เปรตผู้หญิง อ๋อใช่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  มีนมยันยานด้วย แล้วก็เปรตที่นี่ โอ้โห ลิ้น ยาวมากอะ ลิ้นน่าจะยาวเป็นสิบเมตรอะทุกคน ดูดิ เนี่ย มือใหญ่มากมือใหญ่มาก มีสายไฟด้วย ระวังมือไปเกี่ยวสายไฟนะไฟช็อตนะ โอ้เนาะทุกคนเปรตที่นี่น่ากลัวเนาะ ดูหน้าตาน่ากลัว แล้วก็ถึงเป็นเปรตอย่างนี้ก็ ไม่ใช่ว่า จะรับกรรมแค่นั้นนะยังต้องทุกข์ทรมานเพราะว่าเห็นไหมเนี่ยเนี่ย โดนหอกแทงก้นอยู่เนี่ย ทุกคนคราวนี้จะใช้เวลาหน่อยนะอาจจะหลายคลิปเพราะว่า ไหนๆมาละแล้วก็มาหลายรอบละคราวนี้จะอธิบาย แต่ละอันให้ละเอียดนะ อันไหนมีคำอธิบายก็จะอธิบายให้ฟัง เพราะมีคนทักท้วงมาว่าอยากจะรู้ว่าภาพที่เห็น รูปปั้นที่เห็นนั่นคือการรับกรรมของการทำบาปอะไร เดินผ่านอันไหนก็ถ่ายเขาเลยนะ เพราะที่นี่มันกว้างมากอะ่ะเดี๋ยวจะหลงลืม นี่กำลังโดนเสือกัดอยู่นะทุกคน นี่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 กัดเท้าเนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่คือบริเวณนรกวัดป่าหลักร้อยนะ กว้างมากอะ กว้างมาก จะพยายามเดินถ่ายให้ทั่วนะ เขาจะมีคำอธิบาย บอกอย่างนี้ บาปนี้เกิดจากการที่ข่มขืนชำเราหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยา จึงถูกนายนิรยบาลลงโทษอย่างสาหัส หมายถึงคนข้างหลังนี่นะ นี่นี่เห็นไหม กำลังถูกเอาเอาอะไรแทงอ้าว ข่มขืน ตรงไหนใช้ข่มขืนก็แทงตรงนั้นแหละโอ้ย โอ้ย โอ้ยหวาดเสียว แฮม ตกใจไหมโอ้ยน่ากลัวมากเลย สองคนนี้กำลังอยู่ในเครื่องบดนะทุกคน นี่คือบุคคลที่ทำการเบียดเบียนรีดไถข่มขู่ผู้อื่นเป็นบาปผิดศีลข้อสอง โอ้ รีดไถเขา ก็โดนรีดเหมือนกันโดนรีดตัวเนี่ย อ่านให้ฟังแล้วใครกำลังคิดจะทำผิดบาปอะไรก็ ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับ นี่โดนปลาทุบหัวให้ดูหลายรอบแล้วอันนี้ ไม่ต้องบอกก็คงจะรู้นะครับ ฆ่าปลา นี่ก็คงจะฆ่าปลา ปลาไหลด้วยแทงปลาไหลด้วย เนี่ยปลาไหลเอาคืนอ่ะ อ๋อนี่มือยังจับปลาอยู่เลย แต่บางคนเขาก็ว่าถ้าเรา ฆ่าปลาเพราะว่าเอามาประทังชีวิตมันอาจจะไม่เป็นบาปนะครับ นี่ฆ่ากบเอา โดนกบยืนล็อกคอเลยนะกบ <laughs> กบยืนสองขาเลย ล็อกคอเลยแทงคืน เนี่ยกบแทงคืน โอ้ยเจ็บช่วยลูกทีแม่จ๋าช่วยลูกด้วย กบก็บอกว่า ขอสักทีเถอะ อืม เขามีลูกเล่นในแต่ละรูปปั้นเนาะ ถ้าคลิปยาวไปก็ ทำเป็นหลายๆคลิปนะทุกคนจะได้ไม่เบื่อเกินไป นี่กำลัง โดนแทงหลัง บาปจากการแทงกบแทงปลาอ๋อ โดนแทงหลังแทงหลัง นี่เนี่ยดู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  เท้า เท้าเท้าใครทายสิ เท้าเปรตเปรตเปรต เปรตผู้ชาย เปรตวัดป่าเดี๋ยวถอยไปถ่ายหน้าให้ดู เป็นไงเปรตที่นี่หน้าตาน่ากลัวเหมือนอย่างที่บอกไหม หน้าตาน่ากลัวเนาะ ลิ้นยาวมากนี่เปรตผู้ชายนะ เอาละครับแค่เดินเข้ามานรกแวบเดียวก็รู้สึกขนหัวลุกสู้แล้ว <laughs> มาคนเดียวด้วยคลิปนี้เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ใครอยากดูนรกวัดป่าหลักร้อยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวคลิปใหม่ลงจะได้รีบเข้ามาดูก่อนใครเลยนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ